อย่ามองนานเขิน ความจริงแล้ว
ทำไมเขายิ้มเหมือนตึงโบท็อกไปอะ
เดี๋ยวจูบฉันแรงมาก
ขอโทษจ้ามันเหมือนเคี้ยวจ้า
เหมือนเขี้ยวหรอ
เหมือนเคี้ยวแบบอยากจะสวบแก้มเข้าไปอย่างเงี้ย นึกออกปะแบบดูดแก้มอะอ้ออย่างเงี้ย
เหมือนชินจังเหรอ
เออชินจังมีกินแก้มปะ
มี
แบบ
มีมีมี
นึก คุณมีอะไรจะพูดปะ
เธอ มีไม่มีฉันไม่ได้แบบอันนี้เองเขา
อย่าเลิกลากนะคะ
เขาซื้อให้แล้วเขายังแถมยังบอกว่าเห็นสวยดีไม่คิดว่าเธอจะชอบถ้า
คุณแอบแชทกับเขา
ไม่ฉันไม่ได้แชทฉันอยู่กับเธออยากมีซิกแพคบ้าง
ฉันไม่รู้ว่า ตัวเองไม่มี
ซิกแพคแบบแทนอะแบบโอ้
เธออย่าเป็นตัวมาเวลมากให้มันมากนะ ตัวแค่นี้มันก็มาเวลแล้วนะ
ตัวแค่นี้มันก็
มีซิกแพคแบบคุณ
ออกกำลังกาย ทำไง เธอชอบทำลายตัวเองเรียกร้องความสนใจนะเอิญ
ฉันไม่ได้ทำร้ายตัวเองครั้งนี้
เธอพูดว่าอยากเจ็บแบบนี้เรื่อยๆ
เธอไม่รักเขา เธอไม่รักเขา
พี่หมอจะได้สนใจ
พี่หลิงหลิงไม่รักอ้อม เออเสียงดังปะ
สุดๆอยู่ดีๆก็เลยเป็นเพื่อนเธอไปบอกเขาอย่างนี้ได้ยังไง
เออฉันแรงเยอะจัง
เธอไปบอกเขาอย่างนี้ได้ยังไง
ก็เธอจะให้ฉันบอกความลับกับคนทั่วไปได้ยังไงเล่า
นี่ไง เธอบอกว่าเราเป็นแค่เพื่อนไง
คุณฟังผมก่อนได้ไหม
ไม่ทันแล้ว
พี่ฟังหนูก่อนได้ไหมครับ
นี่หลักฐาน
คำพิมพ์มาตกใจว่าเป็นอย่างเงี้ย
เอาสตรอเบอรี่ คาปิบาร่า
พี่หมออย่ากโกรธคาปิบาร่าเลยนะคะ
เก็บให้ด้วยนะ เหมือนเดิมกับปาโกของฉันเหมือนเดิมไง เอาหนอ ดูดิจิ๊กซอว์พังหมดแล้วอ่ะ เศร้าอ่ะ
Me try not to cry.
หืม กันไว้ เก็บเข้าไป น้ำ น้ำ
ทำลายกันเลยเนาะ
โอ
ขอโทษได้ไหม
้ เออเอาทิชชู่ให้น้องหน่อย
เธอกลับมาหาเขาแล้ว
ในเรื่องก็คือคุณหมออ่ะ งอไม่เก่งด้วยนะ